สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์นะครับเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลศรีสังวาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน ห้า เครื่อง โดยมีนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นผู้แทนรับมอบ พร้อมด้วยนายเอกชัยคำลือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายแพทย์ชาญชัยพจมานวิพุทธผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสังวาลโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆเพื่อเป็นการช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงพยาบาลในพื้นที่ ห้าสิบหก จังหวัด
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บัณกิจ โลจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิชาสิริอารี รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และดร.หันษาเทียนทอง รองผู้อำนวยการและหัวหน้าฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เป็นผู้แทนรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน สิบ เครื่อง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยในภาวะหายใจล้มเหลว หรือมีภาวะพร่องออกซิเจน เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น ยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะ